เทียบเนี่ย ไปไหนเนี่ย
ก็อยู่ที่ป่าแดง ไปที่ป่า
ท่านมันอยู่ปุ้นนะ
คนละจุดอ่ะ
อันนี้กะอยู่
ทานได้ครับ ไปเลย
ครับ ตกครับ เดี๋ยว ล้างไทยว่า ตอนนี้
ครับ จากสถานการณ์ฝนตกหนักนะครับ ในเขตเทศบาลเมืองเชียงใหม่นะครับ เมื่อเช้านี้เองนะครับ ทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอการระบายนะครับ ที่ท่วมหนักก็บริเวณชุมชนศรีปิงเมืองนะครับ และก็ชุมชนกาดก้อมในเขตเทศบาลเมืองเชียงใหม่นะครับ ซึ่งปัจจุบันเทศบาลได้เริ่มเดินเครื่องสูบน้ำที่ประจำจุดต่างๆนะครับ ตามแผนที่ความแมปในการแผนที่ในการบูรณาการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในเขตเทศบาลแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของกรมชลประทานนะครับ เราก็ได้ทำการลดระดับน้ำในแม่น้ำปิงลงนะครับ จากเดิมที่ประตูระบายน้ำป่าแดด ที่เราระบายอยู่ที่ 57 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ เพิ่มการระบายด้านท้ายเป็น 68 ลูกบาศก์เมตร 78 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำปิงจะลดลงประมาณ 30 เซนนะครับ ซึ่งจะส่งผลให้น้ำที่ท่วมขังรอการระบายนะครับ สามารถระบายลงสู่แม่น้ำปิงได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ และ